ข่าวค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 21 สิงหาคม โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนอหารัยังไงกาเซมิโร่บอกเลยนะว่ารอกุนญ่าเครื่องติดผีแล่นฉิวอย่างแน่นอนในครั้งนี้ หารัยังไงเมื่องานนี้ท่านของฟังทางการอสคาเซมิโร่วอนทุกฝ่ายใจเย็นๆให้เวลากองหน้าของทีมหน่อยกับหน้าของมาทิอุสกุนญ่าปรับตัวกับทีมอีกสักหน่อยกล้าที่จะเอาหัวเป็นประกันได้เลยว่าเขาคือของแท้แม้ที่ผ่านมาตั้งแต่ช่วงปริซีซั่นลากจนถึงเปิดฤดูกาลพรีเมียร์ลีกอังกฤษยังแทบที่จะไม่ได้สับไกลสักทีโดยกุนญ่าถูกซื้อตัวจากคณะของวูฟจำนวน 63 ล้านปอนด์มีโอกาสจะร่วมคณะกับทัพปีศาจแดงตั้งแต่เริ่มเทรนนิ่งของแคมป์ทว่ายังคงไม่มีผลงานเป็นรูปธรรมสักเท่าไหร่นักได้แค่ประกายเล็กๆเท่านั้นอย่างไรก็ตามกาเซมิโร่เองก็บอกเพิ่งจะด่วนตัดสินรุ่นน้องชาวบราซิเลียนของเขาเนื่องจากว่าเขาเพิ่งจะปรับตัวไว้กลมกล่อมเมื่อไหร่จะปล่อยแสงออกมาแยงเสื้อเบอร์ 10 อย่างแน่นอนผมรู้จักมาติอุสก่อนมาก่อนนี้นานแล้วเพราะเราเองนั้นเล่นด้วยกันกับตามทีมชาติบราซิลการเปิดปากผ่านเว็บไซต์อย่างเป็นทางการทั้งเคยดวลฝีเท้ากันตอนที่หมอนั่นอยู่แอตเลติโกมาดริดหรือว่าวูฟแฮมตันวันเดอร์ดังนั้นรู้มือดีถึงคุณภาพครับตัวในตัวของเขา เขาคนนี้ได้รับการสู่ฮกแล้วบนเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วว่าเป็นแข้งที่เจ๋งและเวลานี้เล่นให้กับหนึ่งในทีมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของประเทศผมมั่นใจได้เลยนะว่าเขาจะทำผลงานได้ดีกับเราเพราะว่าหมอนั่นคือผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมยังคงหนุ่มยังแน่นและก็เปี่ยมไปด้วยความทะเยอทะยานในครั้งนี้ซึ่งแน่นอนว่าจะเป็นคนสำคัญของทีมของเราไม่แพ้ในแง่ของตัวทำประตูแต่รวมไปถึงคุณภาพแบบต่างๆที่สามารถช่วยเรานั้นแบกเราเมื่อเข้าพื้นที่สุดท้ายของการแข่งขันซึ่งแข้งในวัย 6 ปีรายนี้เล่นเต็มเกมพ่ายอาร์เซนอลไป 0-1 เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาถูกตัดเกรดผลงานจากเว็บไซต์ Manchester Evening News ที่ 6.5 เต็ม 10 ในครั้งนี้นะเป็นว่างานนี้เราเขาออกแสงนิดนึงนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะปรับตัวอีกนานแค่ไหน เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงจูเวนตุสบอกว่าไม่ง่ายปารีสขยับเพิ่มค่าตัวโกโรมูอานี่อีกครั้งเมื่อจูเวนตุสเองยังคงมั่นใจเต็มที่ว่าจะเซ็นสัญญากับรักดานโกโรมูอานี่เป็นครั้งที่ 2 แต่ก็เหลือบมองตัวเลือกอื่นอย่างนิโคลัสแจ็กสันกับทางของโรอิสโอเปนดาในครั้งนี้เพิ่มเติมด้วยโดยอัลเฟรโด เปตุตรานักข่าวชาวอิตาเลียนสายตลาดซื้อขายนักเตะรายงานข่าวบอกว่าจูเวนตุสกำลังเผชิญกับสถานการณ์ที่ไม่ง่ายเลยนะฮะในการที่จะคว้าตัวโกโรมูอานี่กลับมาร่วมทีมกันอีกครั้งเพราะว่าทุกครั้งก็ใกล้จะตกลงกันได้แล้วปารีสแซงต์แชร์แมงก็จะพยายามเรียกร้องค่าตัวสูงขึ้นตลอดเลยโดยจูเวนตุสจ่ายเงินไปแล้วมากถึง 3.6 ล้านยูโรสำหรับการยืมตัวโกโรมูอานี่ในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลที่แล้วและตอนนี้ก็กำลังอยู่ในขั้นตอนการเจรจาขั้นสูงกับเปเช สำหรับการยืมตัวอีกครั้งตลอดฤดูกาล 2025 แต่ว่าครั้งนี้จะต้องผูกเงื่อนไขบังคับซื้อขาดเอาไว้ตอนจบฤดูกาลด้วยและที่ตกลงกันให้ได้ก็คือเรื่องของค่าตัวแม้ยังคงไม่ได้บทสรุปก็ตามแต่ว่าเบียงโคเดรี่เองนั้นมั่นใจเต็มที่ว่าจะบรรลุข้อตกลงกับเปเชในครั้งนี้ได้ อย่างไรก็ตามจูเวนตุสจะไม่ประมาทในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่เหลือเวลาอีกเพียงแค่สัปดาห์เศษๆเท่านั้นโดยจะมองว่าตัวเลือกสำรองเอาไว้อย่างแจ็คสันศูนย์หน้าทีมชาติเซเนกัลที่กำลังจะกลายเป็นส่วนเกินของเชลซีและก็โอเปนต้ากองหน้าทีมชาติเบลเยียมของแอร์แบร์ซิกในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะก็เป็นว่างานนี้โกโรมูอานี่นะผมยังคงว่างอยู่นะฮะแต่จูเว่จะยื่นซื้อทีไรก็โดนโกงค่าตัวทุกทีแมนยูไม่ยอมไม่ลองยื่นซื้อสักหน่อยนะครับ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเน้นมากเลยนะสื่อเผยสิ่งที่ฟลิคเรียกร้องแรชฟอร์ดหลังย้ายจากคณะของฝั่งแมนยูมาซบบาร์เซโลนาแบบยืมตัวโดยทำให้ได้หรือไม่สื่อเปิดเผยสิ่งที่ฮันซี่ฟลิคเรียกร้องมาคับแรชฟอร์ดหลังจากที่ย้ายจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาซบตักบาร์เซโลนาแบบยืมตัวในครั้งนี้เมื่อบอกได้เลยนะว่าทำได้หรือไม่สื่อเปิดเผยสิ่งที่ฮันซี่ฟลิคผู้จัดการทีมชาวเยอรมันเรียกร้องมาคับแรชฟอร์ดตัวรุกชาวอังกฤษหลังจากที่ย้ายจากปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยักษ์หลับแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาซบตักทัพเจ้าบุญชุ่มบาร์เซโลนาทีมดังของลาลิกาสเปนแบบยืมตัวซึ่งทางเอลนาซีอองนันระบุเลยนะว่ามาคัสแรชฟอร์ดที่กำลังในช่วงแรกของการแย่งตำแหน่งตัวจริงในทีมดังแห่งแคว้นคาตาลุญญาระบุว่าฮันซี่ฟลิกเน้นย้ำกับทางด้านของดาวเตะเลือดผู้ดีในวัย 27 ปีรายนี้จากการที่ต้องการจะให้แข้งรายนี้พัฒนาการเล่นตอนที่ไม่มีบอลและก็เล่นนอกกรอบเขตโทษที่มากกว่านี้สำหรับหน้าของมาคัสแรชฟอร์ดเองเพิ่งจะออกมาให้สัมภาษณ์เชิงพาดพิงต้นสังกัดที่แท้จริงอย่างปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ไม่ได้มีจุดยืนและก็แนวทางการนำทีมที่ชัดเจนจนเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตลอดตามอายุของกุนซือของแต่ละคนที่เกิดขึ้น เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็ได้กันครับว่าจะเป็นเช่นไรก็ถือว่าแรชฟอร์ดนั้นไปดีก็แล้วกันเรามาดูข่าวต่อมากันครับเป็นนันที่เรียบร้อยเมื่อฮอยลุนพร้อมจะลาแมนยูแล้วขอแค่ได้หนึ่งเงื่อนไขที่ต้องการในครั้งนี้เท่านั้นเรียกว่างานนี้ฮอยลุนพร้อมที่จะลาแมนยูขอแค่ได้หนึ่งเงื่อนไขที่ต้องการเมื่อฟาบิชิโอ โรมาโนนักข่าวชาวอิตาลีผู้เชี่ยวชาญด้านตลาดนักเตะเปิดเผยเงื่อนไขล่าสุดที่ราซุสฮอยลุนส่วนหน้าทีมชาติเดนมาร์กจะย้ายออกจากคณะของฝั่งแมนยูต้นสังกัดในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในช่วงซัมเมอร์นี้โดยเวลานี้ราซุสฮอยลุนเองก็มีโอกาสจะย้ายกลับไปค้าแข้งในศึกกันโชเซเรียอาอิตาลีหลังจากที่นาโปลีกลับมาเดินหน้าในการล่าตัวหัวหอกแมนยูอย่างจริงจังกันอีกครั้งเพื่อทดแทนโรเมลู ลูกากู ที่เพิ่งได้รับอาการบาดเจ็บต้องพักยาวประมาณ 4 เดือนทางนี้นาโปลีก็ได้ติดต่อไปยังด้านของฝั่งแมนยูเพื่อจะขอคว้าตัวราซุสฮอยลุนเรียบร้อยแล้ว ซึ่งการเจรจานั้นกำลังดำเนินการอยู่ ขณะที่ทีมงานของฮอยลุนเองก็ได้เจรจากับนาโปลีแล้วเช่นเดียวกัน เนื่องจากว่านักเตะต้องการจะย้ายทีมในครั้งนี้ ส่วนด้านฟาบิชิโอ โรมาโนเผยเงื่อนไขที่ราซุสฮอยลุนจะตัดสินใจย้ายออกจากด้านของฝั่งแมนยูว่าฮอยลุนและก็ทีมงานนั้นได้แจ้งอย่างชัดเจนแล้วกับด้านของฝั่งนาโปลีแอร์บาเรซิก เอซีมิลานและก็ทุกสโมสรที่สนใจนะว่าเขาต้องการสัญญายืมตัวพร้อมกับเงื่อนไขในการซื้อขาด ซึ่งฮอยลุนเองต้องการอยู่กับแมนยูมาโดยตลอดนะ แต่พวกเขาเองต้องย้ายทีม เขาต้องการความมั่นใจอย่างเต็มที่ ต้องการหลักประกันกับอนาคตในระยะยาวของเขากับสโมสร ไม่ใช่แค่การยืมตัวชั่วคราวเท่านั้น โดยราซุสฮอยลุนเองก็เริ่มเปลี่ยนใจ มองหาโอกาสในการย้ายทีมก่อนจะปิดตลาดนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้ วันที่ 1 กันยายนหลังไม่มีชื่อในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีก 2025 นัดเปิดฤดูกาล เปิดบ้านแพ้อาร์เซนอลไป 0-1 หลังแมนยูคว้า 3 กองหน้ามาใหม่ มาเทอุส คุนยา บรอัน เอเมโม และก็เบนจามิน เชสโก ก่อนหน้านี้เอซีมิลานมีแนวโน้มว่าจะได้ตัวราซุสฮอยลุน แต่การเจรจาก็สะดุดลงไป เพราะว่าไม่ได้มีเงื่อนไขในการซื้อขาดจากแมนยูและก็ปีศาจแดงดำ และก็กำลังเปลี่ยนแผนไปคว้าตัววิกเตอร์โบนิเฟสจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นแทนในขณะนี้ ก็เป็นแต่ว่างานนี้น่าแปลกใจอยู่เหมือนกัน แต่ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กัน หนึ่งเงื่อนไขที่ว่านั้นจะสามารถบรรลุผลได้หรือไม่ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเมื่องานนี้ทางด้านของทางฝั่งโนการาเกอร์ชมแมนยูฟอร์มดีมีลุ้นแย่งแชมป์ลีกในฤดูกาลนี้นะ เมื่องานนี้เรียกว่าเป็นคนที่สัมภาษณ์ที่เอาหลายคนต้องประหลาดใจ เมื่อโนเอล การาเกอร์มือกีตาร์ของวง Oasis และก็แฟนพันธุ์แท้ของแมนเชสเตอร์ซิตี้แสดงทัศนคติบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นมีสิทธิ์ลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้เฉยเลย โดยเป็นที่รู้กันดีนะว่าเจ้าของเพลงฮิตวลีเด็ดนะ Don't Look Back in the Anger เป็นแฟนเรือใบสีฟ้าและก็เกลียดปีศาจแดงอย่างยิ่งทว่าในบทสัมภาษณ์กับทอล์กสปอร์ตเขาเองนั้นกลับชื่นชมทีมคู่แค้นด้วยความประทับใจ โดยโนเอลที่ตอนนี้กำลังเดินสายทัวร์คอนเสิร์ต Ye Reunion ของวง Oasis เผยบอกว่าเขามีโอกาสที่จะได้ชมเกมที่แมนยูเปิดบ้านเจอกับอาร์เซนอลนัดแรกของฤดูกาลแล้ว แม้ว่าจะแพ้คาบ้านแต่ว่าด้วยฟอร์มการเล่นที่โดดเด่น ก็ทำเอาต้องออกปากชมฮิตที่ว่าทีมของโรเบนอาโมริมมีสิทธิ์ลุ้นแชมป์ลีกได้เลยก็ว่าได้ ซึ่งโนบอกว่าเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา เราดูเกมในห้องแต่งตัววันนั้นมีแฟนบอลอาร์เซนอลกับแมนยูอยู่ด้วย เราต่างพูดกันว่าเฮ้ยอาร์เซนอลต้องเจอกับแรงกดดัน เพราะพวกเขาต้องชนะ เพราะว่าทีมอื่นมาชนะกันหมดทำให้ผมคิดว่าในฤดูกาลนี้การแย่งแชมป์จะสูสีและอาจจะมีถึง 4 ทีม ผมคิดว่าแมนยูจะมีผลงานดีเกินความคาดหมายในฤดูกาลนี้ พวกเขานั้นดูดีมากเลยนะและสมควรได้แต้มด้วยซ้ำไปพวกเขาเล่นได้ดีกว่าที่คาดการณ์กันเอาไว้น่าจะแย่งคะแนนกับทีมใหญ่ๆได้และคิดว่าท็อตแนมฮอตสเปอร์ก็น่าจะทำได้ในครั้งนี้เช่นเดียวกันซึ่งในบรรดาทีมทั้งหมดที่ผมดูในช่วงสุดสัปดาห์เนี่ยแมนยูคือทีมที่พัฒนาขึ้นมามากที่สุดแล้วเพราะว่าฤดูกาลที่แล้วพวกเขาห่วยจนน่าขันไบรอันเอเบโมกับมาเทอุสกุนยาพวกเขาดูดีมากและสมควรที่จะได้รับอะไรบางอย่างกลับมาในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ